สวัสดีค่ะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ คืนนี้นะคะกลับบ้านมาก็เอ่ออยากกินแกงมัสมั่นนะคะทำแกงมัสมั่นค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนก็เกือบจะสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปค่ะ แกงมัสมั่นนุ้ยก็ใช้เป็นเครื่องแกงแบบกระป๋องนะคะ ยี่ห้อก็คือแม่พลอยนะคะ ใส่พริกแกงทั้งกระป๋องเลย วันนี้นะคะก็กินขนมปังนะคะ แอบแอบกินแป้งนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ cheat day นะคะ วันนี้ cheat day นะคะ ก็คือเป็นขนมปังที่เหลือจาก Olive Garden นะคะห่อกลับบ้านมานะคะ ก็เก็บเอาไว้กินกับแกงมัสมั่น
Can I eat and then Ooh, very tender. No, I want a potato first. More potato. Oh, very tender. Mm, yummy. Eat with the the bread from Olive Garden. Okay, honey.
โอ้ น่ากินมากนะคะทุกๆคน คิดว่าถ้าพรุ่งนี้นะคะ เอาแกงใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอามาอุ่นอีกทีเนี่ย รสชาติอร่อยเยี่ยมยอดไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมากินใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอตัวเก็บแรงเอาไว้นะคะ เข้านอนก่อนนะคะ
บางทีนะคะชีวิตคนก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะคะ ไม่มีอาการเจ็บป่วย สุขภาพแข็งแรง มีเงินนะคะที่จะพอใช้ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสิน มีคนที่รักเรานะคะ มีสามีที่ดีนะคะ แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขนะคะ นี่แหละค่ะ ช่วงเวลาก่อนที่นุ้ยจะออกไปทำงานนะคะ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ นั่งดู YouTube บ้างนะคะ อันนี้กำลังดูช่องของคุณ Richie on the way นะคะ ชอบดูคลิปเวลาที่ว่าคุณ Richie นะคะ ไปตลาดหรือว่าไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ หรือว่าที่อื่นๆเนี่ยก็ชอบดูนะคะ เนี่ยชีวิตก่อนไปทำงานของนุ้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศในบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำงานประมาณเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นั่งพักผ่อน วันนี้กินแกงมัสมั่นค่ะ
Oh, it's not up.
เป็นกับข้าวที่เหลือจาก
Doesn't operate.
เมื่อคืนนะคะ แกงมัสมั่นยิ่งกินยิ่งอร่อย ถ้าว่าทำเสร็จแล้วค้างคืนนะคะ แช่ตู้เย็นแล้วก็เอามาอุ่น เมื่อคืนฝนตก ตกแบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ สามีบอกว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ คิดว่าฤดูกาลของใบไม้ ใบไม้อ่ะ ใบไม้ผลิใบเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ สปริงนะคะ ช่วงสปริง นี่เป็นบรรยากาศนะคะ
I'll tell you that at Costco.